ก็หลังจากที่เราโพสต์ไปในแฟนเพจ QC นะครับว่าอยากให้ทาง QC ทำคลิปอะไร ทางแฟนเพจเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์เรื่องของ DSP amp มากที่สุด เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็เลยทำคอนเทนต์เรื่อง DSP amp Alpine รุ่น Optim 8 ไปแล้ว ถ้าใครอยากรู้เรื่องตัวนั้นเนี่ยก็ตามไปชมในคลิปที่แล้วกันได้เลยครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์ DSP amp รุ่นเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากติด DSP amp ลงไปในรถ แต่ละรุ่นเนี่ยจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะหยิบ DSP amp 4 รุ่นเนี่ยเพื่อมาดูกันว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครมากที่สุด รุ่นแรกที่เราหยิบมาเนี่ยก็คือเจ้า Prism MS 8.6 DSP ถัดมานี่ก็คือ musway D1s แล้วก็ Alpine PXE r500 กับ r600 นะครับ สิ่งที่จะต้องมาเปรียบเทียบกันเนี่ยเรื่องแรกเลยที่ผมจะเปรียบเทียบก็คือเรื่องของสเปค สเปคเนี่ยจะแบ่งหลักๆ ได้อยู่ 2 แบบก็คือ 1 Channel 2 วัตต์หรือกำลังขับ เรื่อง Channel เนี่ยยิ่ง DSP amp ตัวไหนมี Channel เยอะ คุณก็จะสามารถติดลำโพงได้หลายตัวขึ้น ระบบของคุณก็จะใหญ่ขึ้นตาม ถัดมาเรื่องของกำลังขับเนี่ยครับกำลังขับคือใช้ในการขับลำโพง ยิ่งลำโพงคุณรุ่นใหญ่ขึ้นราคาสูงขึ้น การที่คุณมีกำลังขับมากขึ้นก็จะทำให้ขับลำโพงรุ่นใหญ่ขึ้นไปตามไปได้ด้วยโอเคครับ พอเรารู้กันแล้วว่า Channel คืออะไรกำลังขับคืออะไร เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมี Channel เท่าไหร่กำลังขับเท่าไหร่กันบ้าง 3 ตัวแรกนะครับก็คือ Prism MS 8.6 DSP musway D1s Alpine PXE R500 เนี่ยจะมี 4 Channel เท่ากัน แต่ว่ากำลังขับเนี่ยตัว Prism MS 8.6 DSP จะได้เปรียบอยู่ ก็คือมีกำลังขับอยู่ที่ 35 วัตต์ แต่ว่า musway D1s กับ R500 เนี่ยจะมีอยู่แค่ 25 วัตต์ สุดท้ายตัว Alpine PXE r600 นะครับ มีกำลังขับอยู่ที่ 25 วัตต์ เท่ากับตัว R500 แต่จะได้เปรียบขึ้นมาในเรื่องของChannel มี 8 Channel ฉะนั้นถ้าเรามาดูเนี่ยตัวที่ราคาใกล้เคียงกัน 3 ตัวนี้นะครับ 4 Channel เหมือนกัน ตัวนี้จะได้เปรียบในเรื่องของกำลังวัตต์ แต่ถ้าใครอยากเล่นระบบใหญ่ขึ้นหรือเผื่อการอัปเกรดในอนาคต เพิ่มตังค์อีกประมาณ 4,000 จากรุ่นพวกนี้นะครับ ก็จะได้ตัวที่เป็น 8 Channel เลย อันนี้ก็ต้องเลือกกันเองว่าใครอยากได้กำลังขับเยอะ หรือว่าใครอยากได้ Channel มากกว่า โอเคครับ นี่ก็เป็นเรื่องของสเปค ถัดมานะครับ เราจะมาเปรียบเทียบเจ้า DSP amp กันในเรื่องของฟีเจอร์ว่าฟีเจอร์ของแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ฟีเจอร์ของ DSP amp หลักๆเนี่ยครับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันสามารถปรับ EQ ได้ปรับ Time Alignment ปรับ Crossover ไอ้พวกเนี้ย DSP amp ทุกตัวมันก็ทำได้เหมือนกันหมด สิ่งที่จะทำได้แตกต่างกันเนี่ยก็คือเรื่องของ Bluetooth การเล่นเพลงผ่าน Bluetooth เนี่ย DSP amp บางตัวก็อาจจะทำได้ บางตัวอาจจะทำไม่ได้ แต่ว่าทั้ง 4 ตัวที่เราเลือกมาเนี่ยทำได้เหมือนกันหมดเลยโอเค ตัวที่เราจะมาดูกันตัวแรกก็คือเจ้า musway D1s สิ่งที่มันทำได้ก็คือการเล่นเพลงผ่านบลูทูธอย่างเดียว ถ้าคุณอยากได้ฟีเจอร์อื่นอีกเนี่ย ก็จะต้องมาดูตัวอื่นกันอีกที ตัวถัดมาที่เราอยากพูดถึงก็คือ Alpine r500 กับ Alpine r600 นะครับ ตัวนี้ก็เล่นเพลงผ่านบลูทูธได้ที่บอกไปแล้ว แต่ว่ามันยังสามารถซื้อหน้าจอเพิ่มฟังก์ชันให้คุณ 2 อย่าง 1 คือคุณสามารถปรับความดังของเสียงเพลงได้ แล้วก็ปรับความดังของเสียง sub ได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มันสามารถให้คุณ save memory การจูนของคุณแต่ละแบบไว้ได้ เช่น ถ้าคุณอยากฟังเพลงคลาสสิกกับคุณอยากฟังเพลงเมทัลอย่างเงี้ยครับ การที่คุณจูนเหมือนกัน คุณอาจจะทำให้มันไปไม่สุดสักทาง แต่ถ้าคุณจูนไว้2 memory คุณก็จะฟังเพลงได้ทั้ง 2 แบบ ได้สนุกทั้งคู่เลย สุดท้ายมาถึงตัวที่ฟีเจอร์มันเยอะที่สุดเลย ก็คือเจ้าตัว Prism MS 8.6 DSP ตัวนี้ มันทั้งสามารถเล่นเพลงผ่านบลูทูธได้ สามารถเล่นเพลงผ่าน USB ได้อีกด้วย ซึ่งตัวอื่นไม่มีเลย ก็คือคุณสามารถซื้อ external หรือว่า flash drive เนี่ย เสร็จแล้วคุณก็เสียบเข้าไปที่ dsp amp โดยตรง คุณก็สามารถเล่นเพลงผ่านตรงนั้นได้เลย แล้วก็ฟังก์ชันที่ผมว่ามันเจ๋งที่สุดเลยก็คือ มันให้เจ้าหน้าจอ Audio Player DSP มาด้วย มันสามารถทำให้คุณควบคุมเสียงเพลง ควบคุมความดังของเพลง ควบคุมเพลง ไปเพลงถัดไปกับย้อนหลังอย่างเงี้ยได้ด้วยทำให้มันเป็นตัวที่ถือว่าให้มาครบที่สุดในราคาที่ไล่เลี่ยกัน ถ้าให้เรื่องฟีเจอร์เนี่ยผมก็ให้ Prism MS 8.6 DSP ดีที่สุดครับ เรื่องที่ 3 นะครับที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยก็คือเรื่องของโทนเสียงของเจ้า DSP amp แต่ละตัว เราจะมาเริ่มกันที่เจ้า Alpine r500 กันดีกว่า Alpine r500 เนี่ยครับรวมถึงเจ้า Alpine r600 ด้วยเนี่ยก็จะมี character เสียงที่ออกไปทางดิจิตอลหรือทางอิเล็กทรอนิกส์มากกว่านิดหน่อย ก็เปรียบเทียบง่ายๆครับ เรื่องเสียงดิจิตอลกับเสียงอนาล็อก หรือเสียงที่ดูอิเล็กทรอนิกส์กับธรรมชาติเนี่ยก็เหมือนคุณตีกลองชุดกับคุณตีกลองไฟฟ้าเนี่ยเสียงที่ให้ก็จะแตกต่างกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเสียงไหนจะเพราะกว่านะครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ Alpine r500 กับ r600 เนี่ยถ้าเราเทียบกัน r600 เนี่ยอาจจะมีราคาที่แพงกว่า แต่ผมว่าชิปเสียงที่ให้มาใน R600 เนี่ย มีความไพเราะแล้วก็มีรายละเอียดเสียงที่ดีกว่า ถ้าฉะนั้นถ้าจะให้เลือกเนี่ยผมว่าไป R600 เลยดีกว่า ต่อมาก็คือเจ้า musway d1s musway d1s เนี่ยเนื่องจากมันเป็น DSP amp Class AB ก็เลยมีการให้เสียงที่เป็นอนาล็อกหรือเป็นธรรมชาติมากกว่าเจ้า Alpine r500 กับ r600 สุดท้ายก็มาดูที่เจ้า Prism MS 8.6 DSP นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความเป็นดิจิตอลนิดหน่อย เสียงเนี่ยจะออกคล้ายๆกับเจ้าตัว Alpine R600 เหมือนกัน ฉะนั้นใน 4 ตัวนี้แล้วเนี่ยผมว่าถ้าใครชอบเสียงแบบที่เป็นธรรมชาติ ให้ความสมจริงให้ความเป็นธรรมชาติมากที่สุดเนี่ยผมว่ามาที่ musway d1s ดีที่สุดครับ เรื่องที่ 4 นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าขนาดของ DSP amp แต่ละตัวเนี่ยมันเล็กใหญ่ต่างกันยังไง แล้วมันมีผลต่อการติดตั้งไหม ถ้าที่ดูจาก 4 ตัวนี้นะครับ ถ้าตัวที่เล็กที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้า musway d1s ถัดมาตัวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ้า alpine r500 กับ prism MS 8.6 DSP สุดท้ายตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือ alpine r600 แต่จากที่ผมดูนะครับ ขนาดพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มาก มันสามารถติดตั้งใต้เบาะผู้นั่งหรือใต้เบาะคนขับเนี่ยในรถได้จากทุกรุ่นเลยครับ ฉะนั้นผมว่าขนาดเนี่ยทุกตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ติดได้ง่ายหมดทุกตัวเลยครับ ก็หลังจากที่เราเปรียบเทียบในเรื่องของสเปค ในเรื่องของฟีเจอร์ ในเรื่องของโทนเสียงแล้วก็ขนาดไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับว่า DSP amp รุ่นเริ่มต้นเนี่ยตัวไหนเหมาะกับใครบ้าง ตัวแรกเลยนะครับก็คือเจ้า Prism MS 8.6 DSP เจ้าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันเลยก็คือฟีเจอร์ คุณสามารถเล่นเพลงผ่านบลูทูธได้ คุณสามารถเล่นเพลงผ่าน USB ได้ แถมยังมีหน้าจอปรับเสียงเพลงปรับเพลง track เพลงได้อีกด้วย ผมว่าคนที่ชอบฟีเจอร์เนี่ยเหมาะกับ Prism MS 8.6 DSP ที่สุด ถัดมาก็คือ musway d1s เจ้าตัว musway d1s เนี่ยจะเหมาะกับคนที่อยากได้โทนเสียงที่มีรายละเอียดดี มีเสียงเป็นธรรมชาติ แล้วก็ได้เสียงแบบอนาล็อกนะครับ เพราะว่าเป็น amp Class AB ถือว่าเรื่องเสียงเนี่ย โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมชอบเจ้า musway d1s มากที่สุด ต่อมาก็คือ alpine r500 กับ r600 นะครับ alpine เนี่ยมันก็จะมีลักษณะโทนเสียงในแบบที่เป็นดิจิตอลหน่อยๆ ก็สำหรับคนที่เป็นแฟนของแบรนด์ alpine เนี่ยก็อาจจะชอบเสียงแบบนี้ แต่ผมว่าถ้าให้เลือกระหว่าง r500 กับ r600 นะครับ เนื่องจากชิปเสียงเนี่ยตัว R600 เนี่ยใส่ชิปเสียงที่คุณภาพสูงกว่า แล้วก็เสียงดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ถ้าผมเลือกนะครับ เพิ่มเงิน 4,000 บาทเนี่ยผมว่าเพิ่มจาก R500 ไปเป็น R600 เลยดีกว่าครับ คุณได้ทั้งชิปเสียงที่ดีขึ้น แล้วคุณยังได้ Channel เป็น 8 Channel ด้วยทำให้คุณสามารถอัปเกรดระบบในอนาคตได้ดีขึ้นอีกด้วย ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าเจ้า DSP amp แต่ละตัวเนี่ยเหมาะกับใครบ้าง ถึงเราจะพูดเรื่องฟีเจอร์ฟังก์ชันไปเนี่ยตัวไหนดีไม่ดียังไงเนี่ยหลักสำคัญก็คือยังเป็นเรื่องการปรับจูนอยู่ดี ถ้าคุณปรับจูนโดยคนที่มีประสบการณ์เนี่ย DSP amp จะแสดงประสิทธิภาพได้ดีขึ้นไปกว่านั้นอีก แต่ถ้าคุณปรับจูนอย่างไม่มีประสบการณ์ไม่มีความชำนาญเนี่ย DSP amp ที่ดีก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ครับ ถ้าใครสนใจอยากติดตั้ง DSP amp บนรถเนี่ย ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยครับที่ Line @qccaraudio หรือใครอยากมีคำถามอะไรอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาทาง YouTube หรือทางแฟนเพจ Facebook ของ QC ได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ